สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันที่ 8 เดือน 8 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในหวยฮานอยวันนี้นะคะ วันนี้ก็มีทั้งหวยฮานอยแล้วก็รัฐบาลลาวนะคะสาวออนก็ ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ มาสรุปผลกันก่อนนะคะฮานอยเมื่อวานนี้สาวออนให้ไปนะคะ พี่ๆก็เข้า 38 นะคะ มาในรอบ VIP นะคะ มาในตัวเจาะนะคะ แต่แอดไม่ได้เน้นให้นะคะ คู่นี้เนาะเด่น 3 นะคะมานะคะ เมื่อวานนี้ เด่น 3 แล้วก็ฟัน 3 นะคะ มาในตัวกับรอบ VIP นะคะสำหรับ 1 ไม่มานะคะ เมื่อวานนี้ตัวเด่นเด่นมาแค่ 3 นะคะ เมื่อวานเนาะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางนะคะ แต่ไม่ได้มาในตัวที่แอดเจาะให้นะคะ เจาะให้นะคะ แต่ไม่ได้เน้นให้นะคะ คู่นี้ก็ถ้าใครจับไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยเนาะบางทีตัวที่แอดเจาะให้แล้วก็ตัวชอบก็ไม่มาก็มีนะคะ ก็ลองพิจารณาดูเนาะถ้าชื่นชอบตัวไหนนะคะเพราะแอดก็ไม่รู้ว่าจะมาในตัวไหนเหมือนกันเนาะ ก็ชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสาวออนก็จะให้ตัวเด่นไปนะคะ เด่นในวันนี้นะคะ ตัวที่ แอดชอบนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ย้ำให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ เด่นที่ 4 นะคะ เด่นที่ 4 เด่นที่ 4 แล้วก็ เด่นที่ 8 นะคะ ฟัน 8 นะคะสำหรับโค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะ ตัวเจาะก็จะมี 48 แล้วก็ 53 39 52 นะคะ ไม่ใช่ 39 นะคะ 49 นะคะพี่ๆ 49 52 58 89 นะคะสำหรับตัวเจาะ แล้วก็ตัวที่ แอดจะให้อีกนะคะ ก็จะเป็น 29 นะคะ และอีกคู่หนึ่งนะคะ อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น 82 นะคะสำหรับคู่สุดท้ายนะคะสำหรับ 3 ตัวเม็ดเดียวก็ 8 485 นะคะ 485 นะคะ เม็ดเดียว 3 ตัวนะคะพี่ FC เนาะถ้าชื่นชอบตัวไหนก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะสำหรับตัวที่เจาะให้เน้นให้นะคะ ก็จะมี 48 82 58 49 แล้วก็ 52 นะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ กันลืมเนาะชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ ไม่ต้องตามตัวที่แอดวงกลมให้ก็ได้นะคะ อย่างเมื่อวานก็ไม่ได้มานะคะ ตัวที่วงกลมให้วันนี้ก็โชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ